เอฟเวอร์ตัน เชลซี นิวคาสเซิล น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ลิเวอร์พูล 5 คู่สุดมันประจำค่ำคืนนี้ มาฟังเหตุผลกันดีกว่าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบเอฟเวอร์ตันพรีเมียร์ลีกเวลา 1 ทุ่มครึ่ง จากการพบกัน 10 ครั้งหลังสุดมีเพียง 3 ครั้งที่มีการทำประตูมากกว่า 3 ประตู เรือใบฟอร์มแย่ไม่เหลือสภาพแชมป์เก่า แต่นัดนี้พอจะมีโอกาสกลับมาได้เมื่อเจอกับเอฟเวอร์ตันด้วยสถิติที่คีมิดชนะถึง 12 จาก 13 นัดที่เจอกันในลีก ยิ่งถ้าเจาะตะข่ายได้ก่อนแทบจะการันตีชัยชนะ เพราะคุณภาพแนวรุกทอฟฟี่ไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่าไหร่ แต่อย่าหวังว่าซิตี้จะกดแบบหายไปเลยเพราะด้วยสภาพทีมในเวลานี้ หากชนะได้ก็ไม่มากหรืออาจจะฟอร์มย่ำแย่ถึงขั้นแพ้ได้เลย 4 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลย แต่เล่นในบ้านซิตี้งานนี้แชมป์เก่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ งานนี้ขอเชียร์ทีมเยือนดีกว่าเชียร์เอฟเวอร์ตันเชลซีพบฟูแล่มพรีเมียร์ลีกเวลา 4 ทุ่ม เกมนี้เราไม่คาดหวังว่าจะมีการทำประตูมากมาย เพราะในการพบกัน 10 ครั้งหลังสุด มีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่า 3 ลูก เชลซีในเวลานี้ต้องเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังดีวันดีขึ้นเลยทีเดียว และฟูแล่มใน 3 นัดที่พบกับเชลซียังไม่สามารถเอาชนะได้เลย และเมื่อเล่นในบ้านของเชลซีเชลซีไม่แพ้ฟูแล่มในบ้านมา 18 นัดติดต่อกัน งานนี้เชียร์เชลซีเจ้าบ้านนิวคาสเซิลพบแอสตันวิลล่าพรีเมียร์ลีกเวลา 4 ทุ่ม 5 เกมหลังสุดของนิวคาสเซิลมีประตูรวมถึง 24 ลูก ขณะที่ 5 เกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าก็มีเกมที่มีประตูมากกว่า 3 ลูกถึง 4 ครั้ง งานนี้จะมันหยดย้อยเพราะทั้ง 2 ทีมจะเน้นเกมบุกเป็นพิเศษแน่นอน แต่เมื่อเตะในบ้านสาลิกาดงงานนี้เจ้าบ้านแอบได้เปรียบบางๆ เมื่อเล่นในบ้านนิวคาสเซิลไม่แพ้แอสตันวิลล่าใน 16 นัดล่าสุดที่พบกันทุกรายการนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะติดต่อกัน 3 นัดรวดในเวลานี้ ถึงแม้ว่าอันดับนิวคาสเซิลในลีกจะเป็นรองแต่เล่นในบ้านวันนี้มั่นใจว่าเอาอยู่ นอตติ้งแฮม ฟอเรสต์พบสเปอร์พรีเมียร์ลีกเวลา 4 ทุ่ม เจ้าป่านอตติ้งแฮม ฟอเรสต์ต้องเรียกได้ว่าม้ามืดสุดหลังจากในเวลานี้อยู่อันดับ 4 ในตาราง ท็อตแนมมีประตูรวมถึง 30 ลูกใน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการ ขณะที่ 5 เกมหลังของฟอเรสต์เองก็มีการยิงรวมถึง 14 ลูก นั่นแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของทั้ง 2 ทีม แต่ในเวลานี้ดูจากฟอร์มดูจากทรงบอลเจ้าป่านอตติ้งแฮม ฟอเรสต์ราศีดีกว่าพอสมควร ขอเชียร์เจ้าบ้านงานนี้ไกลเดือยทองไม่น่ารอดลิเวอร์พูลพบเลสเตอร์ซิตี้พรีเมียร์ลีกเวลาตี 3ลิเวอร์พูลชนะ 8 จาก 10 เกมหลังสุดในทุกรายการ โดย 5 นัดที่ชนะในนั้นมีการยิงห่างถึง 2 ประตูขึ้นไป ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้แพ้ 7 จาก 10 เกมหลังสุด โดย 6 นัดที่แพ้นั้นมีการยิงห่างถึง 2 ประตูขึ้นไป เจ้าบ้านของจ่าฝูงสุดหนาวหงแดงปีนี้ฟอร์มแกร่งฟอร์มดีสุดๆในเวลานี้ เมื่อเล่นในบ้านลิเวอร์พูลไม่แพ้เลสเตอร์ใน 14 นัดล่าสุดที่เจอกัน ในเวลานี้ในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเพิ่งจะแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้น และเลสเตอร์ไม่ชนะใน 5 นัดหลังสุดที่เล่นกับลิเวอร์พูล งานนี้เชียร์จ่าฝูงมีไหลแน่ๆ